ปี 2564 สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทวีความรุนแรงมากขึ้น รัฐบาลมีความห่วงใยในทุกร้อนของประชาชน จึงมีนโยบายเร่งด่วนให้ทุกภาคส่วนจะทำมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยกระทรวงการคลังได้มอบหมายธนาคารออมสินจัดทำมาตรการต่างๆ อาทิ มาตรการสินเชื่อเสริมสภาพคล่อง เพื่อช่วยเหลือทั้งรายย่อยและ SME มาตรการพักชำระหนี้ การเข้าแทรกแซงกฎอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ โครงการ CSR ช่วยเหลือเฉพาะหน้า และอื่น ๆ รวมเป็นจำนวนถึง 36 โครงการ คิดเป็นเม็ดเงินกว่า 200,000 ล้านบาท สามารถช่วยเหลือประชาชนนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดได้แล้วจำนวนกว่า 11 ล้านราย โดยธนาคารได้อนุมัติสินเชื่อเร่งด่วนด้วยเงื่อนไขผ่อนปรนแก่ประชาชนรายย่อย และผู้ที่มีรายได้น้อยไปแล้วจำนวนกว่า 3.3 ล้านราย ผ่านมาตรการสินเชื่อ อาทิ สินเชื่อเสริมพลังฐานราก สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 สินเชื่อผู้มีรายได้อิสระ สินเชื่อผู้มีรายได้ประจำ รวมถึงสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์ให้กู้ปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้า เพื่อแบ่งเบาภาระผ่อนบ้านช่วงโควิด เป็นต้น โดยได้พัฒนาแอปพลิเคชัน MyMo ให้ลูกค้าใช้เป็นช่องทางหลักในการยื่นขอกู้ทำให้สะดวกรวดเร็ว และไม่ต้องไปสาขา ส่วนการเติมเต็มสภาพคล่องช่วยเหลือธุรกิจ SME โดยเฉพาะร้านอาหาร โรงแรม และผู้ประกอบการท่องเที่ยว ได้ให้สินเชื่อผ่อนปรน เงื่อนไขในหลายโครงการ และหนึ่งโครงการสำคัญคือ สินเชื่อ SME มีที่มีเงินที่ช่วยแก้ไขปัญหาผู้ประกอบการให้เข้าถึงสินเชื่อได้ โดยพิจารณาหลักประกัน หรือ Collateral Base แทนการวิเคราะห์รายได้ช่วงสั้น โดยรวมตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 ธนาคารได้อนุมัติสินเชื่อ เติมเต็มเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจแล้ว เป็นจำนวน 438,500 ล้านบาท ซึ่งเป็นสินเชื่อโครงการพิเศษ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาจากเหตุโควิด -19 จำนวน 213,000 ล้านบาท และช่วงเวลาดังกล่าว มีผู้ได้รับสินเชื่อรวมทั้งสิ้น 4.1 ล้านราย ในจำนวนนี้ 3.3 ล้านราย เป็นลูกค้าสินเชื่อโครงการพิเศษ เพื่อช่วยเหลือเยียวยา ลูกค้ารายย่อย และผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในอีกด้านหนึ่งของการช่วยเหลือ คือการออกมาตรการพักชำระหนี้สำหรับลูกหนี้แต่ละกลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จนทำให้ต้องขาดรายได้ ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามสัญญา โดยธนาคารได้เร่งรัดช่วยเหลือแก้ไขหนี้ สามารถป้องกันไม่ให้ลูกหนี้จำนวน 3.4 ล้านราย ต้องกลายเป็น NPL และเสียประวัติทางการเงินในอนาคต รวมวงเงินหนี้จำนวน 1.5 ล้านล้านบาท ส่วนลูกหนี้ที่เป็น NPL แล้ว เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ธนาคารได้ชะลอดำเนินการทางกฎหมาย จนถึงสิ้นปี 2564 ทั้งลูกหนี้สินเชื่อรายย่อย และสินเชื่อบุคคล สินเชื่อผู้มีรายได้น้อย สินเชื่อครู และสินเชื่อธุรกิจ SME เพื่อช่วยเหลือลดภาระความกังวล เรื่องคดีความ นอกจากนี้ธนาคารได้เข้าทำธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ และมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มลูกค้ารายย่อย และผู้มีรายได้น้อย แต่อัตราดอกเบี้ยสูง ซึ่งสามารถสร้างการแข่งขัน กดดัน ลดโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยทั้งตลาดสินเชื่อกลุ่มนี้จาก 28% ให้ลงมาอยู่ที่ 16-18% สำหรับการบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า ธนาคารได้จัดทำโครงการออมสินห่วงใยส่งกำลังใจให้สังคม มอบความช่วยเหลือ เช่น การจัดตั้งศูนย์พักคอยกรุงเทพมหานคร การตั้งทีมไรเดอร์ออมสินช่วยสปสช.ส่งยาแก่ผู้ป่วย การบริจาคทรัพย์สินให้เป็นสถานที่กักตัว รวมถึงการเปิด Facebook Page ออมสินห่วงใย รับเรื่องช่วยเหลือประชาชน และนอกจากนั้นเพื่อเป็นการช่วยฟื้นฟูให้ประชาชนมีโอกาสทางอาชีพ และสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัว ธนาคารจึงจัดทำโครงการเสริมทักษะงานช่าง และการอบรมวิชาชีพต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ตกงาน ถูกเลิกจ้าง เนื่องจากผลกระทบจากโควิด-19 อีกด้วย กระทรวงการคลัง และหน่วยงานทุกภาคส่วน ภายใต้การกำกับดูแล พร้อมเดินหน้าภารกิจตามนโยบายรัฐบาล เพื่อมอบความช่วยเหลือ เยียวยา และเร่งฟื้นฟู ให้ประชาชนและภาคธุรกิจ สามารถก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบากครั้งนี้ไปด้วยกัน